สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel TNIM TAPARIJ ก็วันนี้นะคะมินจะมารีวิวการเรียนในปี สอง เทอมหนึ่งค่ะทุกคนไม่อยากเชื่อว่ามินผ่านปี หนึ่ง มาได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะมินก็เรียนจบปี สอง เทอมหนึ่ง ไปแล้วตอนนี้มินกำลังเรียนอยู่ปี สอง เทอมสอง นะคะทุกคนวันนี้มินก็จะมาพูดถึงการลงวิชาเลือกนะคะแล้วก็รีวิววิชาบังคับในปี สอง ด้วยว่ามีวิชาบังคับอะไรบ้างนะคะแล้วก็มารีวิววิชาเลือกภาษาที่มินเลือกไปด้วยนะคะทุกคนก็อยากจะขอโทษทุกคนนะคะที่คลิปมันออกมาค่อนข้างช้าเพราะว่ามินก็มีความขี้เกียจหนักมากในช่วงนี้นะคะทุกคนแต่ใดๆก็ตามตอนนี้คลิปนี้มันก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกคนหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะคะก็ถ้าพร้อมแล้วไปฟังวิชาแรกกันเลยค่ะก็ในปี สอง นี้นะคะเราจะเรียนทั้งหมด หก วิชาค่ะมีแบ่งออกเป็นวิชาบังคับวิชาบังคับเลือกวิชาเลือกค่ะแล้วก็มีวิชาเลือกภาษานะคะมิ้นจะขอเริ่มรีวิวที่วิชาบังคับก่อนนะคะว่าวิชาบังคับในเทอมนี้เนี่ยมิ้นเรียนอะไรบ้างนะคะทุกคนมากันที่วิชาแรกนะคะวิชาบังคับภาษาอังกฤษค่ะ อี จี สองสองหนึ่ง การอ่านเชิงวิพากษ์ค่ะวิชานี้เนี่ยจริงๆมันก็เซมออกไปได้นะคะก็ไปสอบ ที ยู เก็ต สอบ ไอ เอล โทเฟล อะไรก็คือเอามาเซมได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นวิชาที่บังคับให้เรียนนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้เซมออกไปมันก็จะเป็นวิชาบังคับนะภาษาอังกฤษวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการอ่านซะส่วนใหญ่นะคะการอ่านบทความแล้วก็จุดประสงค์คือถ้าเราอ่านบทความแล้วเราอะไม่รู้คำศัพท์นี้ในบทความเราก็ยังจะสามารถเดาบริบทของเรื่องได้นะคะว่ามันเป็นในเชิงบวกเชิงลบหรือว่าสามารถเดาบริบทของคำศัพท์ที่ไม่รู้ได้เลยว่ามันแปลในเชิงบวกหรือเชิงลบนะคะแต่ว่าวิชานี้ไม่มีสอบนะคะไม่มีสอบทั้งกลางภาคแล้วก็ปลายภาคเลยค่ะทุกคนจะมีให้ทำเป็นชิ้นงานนะคะอ่าวิชานี้จะถูกแบ่งออกเป็นสี่ sec นะคะแต่ว่ามินน่ะเรียนอยู่ sec สามกับอาจารย์นพพรนะคะซึ่งอาจารย์เป็นคนที่ใจดีมากๆค่ะทุกคนแบบใจดีมากมินจำเหตุการณ์หนึ่งได้เลยอะคือว่ามันเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะทุกคนแล้วเพื่อนอะไม่มีใครเปิดไมค์เข้ามาตอบคำถามอาจารย์อาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่าเออนักศึกษาแบบรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์สอนไม่สนุกอาจารย์จะได้แบบเปลี่ยนการสอนอะไรเนี่ยนักศึกษาอยากเบรกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินก็เลยขออาจารย์เบรกแบบสักห้านาทีได้ไหมคะอาจารย์ก็ให้แบบสิบนาทีเลยคืออาจารย์แบบเป็นคนใจดีมากนะคะถ้าเกิดว่าน้องคนไหนได้ขึ้นมาเรียนกับอาจารย์นพพรก็สบายเลยค่ะเพราะอาจารย์ใจดีนะคะถึงจะไม่มีสอบแต่ว่าวิชานี้เนี่ยก็มีให้ทำเป็นงานนะคะก็จะมีการเก็บ quiz ระหว่างคาบบ้างแล้วก็จะมีให้ทำงานกลุ่มนะคะก็คือให้เราไปหาบทความมานะคะแล้วก็ให้เราทำ summary นะคะแล้วก็ทำ group reflection อาจารย์เขาก็จะบอกมาค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างในบทความนั้นแล้วก็ให้ตัวอย่างมาด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาเรื่องที่เราเลือกอะค่ะมาทำเป็น presentation นำเสนออาจารย์นะคะแล้วก็นำเสนอเพื่อนๆด้วยแล้วก็คิดคำถามมานะคะเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆแต่ว่ามินไม่แน่ใจว่าเพื่อนที่เรียนกับ sec ชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าซึ่งมินก็คิดว่าก็น่าต้องเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะคะตอนที่เลือก sec อี จี เนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกเอาไว้นะคะว่าใครจะเป็นคนสอนอยู่ sec ไหน sec ไหนอันนี้นะคะก็ต้องไปลุ้นเอาตอนเปิดเรียนนะคะว่า ใครเป็นคนสอนนะคะทุกคนก็มีเพื่อนบ่นเหมือนกันค่ะ บาง sec อี จี ที่อาจารย์เขาแบบไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นก็ไปสุ่มเอาเองนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะทุกคน ก็วิชา อี จี ของมินก็จะประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วมินรู้สึกว่าวิชานี้มินก็ค่อนข้างที่จะเรียนสบายอยู่นะคะ เพราะว่าอาจารย์อ่ะช่วยทุกอย่างเยอะมาก อาจารย์ใจดีมันมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ วิชาต่อไปเป็นวิชาสาขาของเราแล้วนะคะ ที่เป็นวิชาบังคับก็คือวิชา เอส อี สองสองหนึ่ง ภูมิศาสตร์มนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ คือมันขึ้นต้นเป็นคำว่าภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ มันก็ต้องเรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์อยู่แล้วค่ะ เป็นภูมิศาสตร์เลย แต่ว่ามันจะแตกต่างจากภูมิศาสตร์ที่เราเคยเรียนกันตอนมัธยมนะคะ ก็จะเจาะจงในเรื่องเฉพาะ SEAS เนอะแล้วมันก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับว่าภูมิศาสตร์ด้านเนี้ยมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปกับอะไรนะคะ เช่น ภูมิศาสตร์วัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ทางกายภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มันเชื่อมโยงกับประเทศในอาเซียนส่งผลให้ประเทศนั้นเป็นประเทศที่เป็นแบบไหน มีวัฒนธรรมอะไร เพราะมีภูมิศาสตร์แบบนี้ถึงได้มีวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับแบบนี้ค่ะ วิชานี้นะคะ ตลอดเวลาที่เรียนเนี่ยอาจารย์เขาก็จะมีงานให้เราทำส่งในทุกสัปดาห์เลยนะคะ ก็งานชิ้นนั้นมันจะเป็นงานที่อาจารย์เนี่ยจะให้เราเลือกประเทศในอาเซียนมาหนึ่งประเทศที่เราสนใจนะคะ แล้วพอหลังจากจบคาบนั้นเนี่ยก็ให้เราเขียนบทความอะค่ะเกี่ยวกับประเทศนั้นจากหัวข้อเรื่องที่เราเรียน สมมติว่ามินเลือกประเทศลาวนะคะ แล้วในสัปดาห์นี้อาจารย์สอนภูมิศาสตร์วัฒนธรรม มินก็ต้องเขียนเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ทางวัฒนธรรมของประเทศลาวค่ะ โดยสามารถยกเรื่องอะไรก็ได้ที่มันต้องแปลกใหม่นะคะ มาเขียนให้อาจารย์ส่งไป คือการส่งงานเนี่ยอาจารย์เขาจะให้เราเขียนลงใน Facebook แชร์แล้วก็ใส่รูปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานที่เราโพสต์ลงไปใน Facebook เนี่ยส่งเข้าไปให้อาจารย์ใน Google Form นะคะ ก็จะเป็นงานแบบนี้ทุกสัปดาห์เลย มันจะเปลี่ยนประเทศไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะให้เราทำเป็นหนังสือรวมเล่มในตอนท้ายเทอมค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเป็นประเทศเดียวเนาะ แต่สมมติว่าคาบแรกอะมินเลือกลาว และคาบสองมินอยากทำเขียนสิงคโปร์ได้ไหมก็เขียนได้ แต่ว่าถ้าเป็นตอนรวมเล่มแล้วอะมินต้องไปเขียนในหัวข้อแรกใหม่ให้เป็นของสิงคโปร์นะคะ ก็จะทำลาวไม่ได้แล้ว เอาของลาวมาใช้ไม่ได้ แล้วก็จะมีงานกลุ่มชิ้นใหญ่นะคะ ก็คือให้เลือกสถานที่ที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจเนี่ยแหละค่ะ มาทำรายงานว่าเออมันเป็นภูมิศาสตร์ทางกายภาพยังไง เกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์ทางวัฒนธรรมยังไง เป็นหัวข้อไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ไปสัมภาษณ์คนที่เคยไปที่สถานที่นั้นด้วยนะคะ ก็ต้องทำทั้งรายงานแล้วก็นำมานำเสนอเป็น PowerPoint ให้อาจารย์ฟังด้วยค่ะ ส่วนการสอบวิชานี้นะคะ ก็มีสอบทั้งกลางภาคแล้วก็ปลายภาคเลย ก็เป็นข้อสอบข้อ choice นะคะ ถามว่าข้อสอบยากไหมมินรู้สึกว่าข้อสอบยากมากค่ะทุกคน ยากขนาดที่อาจารย์พูดขึ้นมาเองว่าแบบเออไม่ต้องแอบเปิดชีทดูหรอกนะ คือถึงเปิดก็คงทำไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าแนวคำถามของอาจารย์อ่ะมันจะไปในทางที่ถามประมาณว่าข้อใดถูกที่สุด ข้อใดถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้มายาวๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าพอมันอ่านเยอะแล้วแบบมันรวน คือมิ้นอะไม่ถนัดทางเรื่องแบบภูมิศาสตร์หรือศาสนาอะไรอย่างงี้แบบตั้งแต่มัธยมอยู่แล้วค่ะ ยิ่งแบบมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยก็รู้สึกว่ายากกับตัวเองมากๆค่ะ อาจารย์ที่สอนวิชานี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอาจารย์ที่ชิลมากนะคะทุกคนก็ถามว่าชิลยังไงชิลแบบไหน ใจดีไหมหรือว่าแบบเป็นคนน่ารำคาญหรืออะไรก็อยากให้ไปสัมผัสเรียนเอาเองนะคะโอเคค่ะต่อมาวิชาบังคับวิชาสุดท้ายที่เป็นวิชาสาขาในปีสองเทอมหนึ่งนี้นะคะก็คือวิชา เอส อี สามหนึ่งหนึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในบริบทสังคมกับกฎหมายระหว่างประเทศนะคะวิชานี้เนี่ยขึ้นว่ากฎหมายใช่ค่ะมันก็คือการเรียนเกี่ยวกับกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแหละค่ะอ่าก็จะสอนรูปแบบของกฎหมายนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปเป็นในเชิงกฎหมายที่ใช้ระหว่างประเทศค่ะหัวข้อที่เรียนนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการใช้กฎหมายระหว่างประเทศนะคะว่าถ้าสมมติว่าเกิดข้อพิพาทอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ยเราจะต้องใช้กฎหมายยังไงกฎหมายอะไรที่จะมาระงับข้อพิพาทระหว่างสองประเทศที่ทะเลาะกันหรือจะเป็นสามประเทศนะคะคือมันเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีการทำสนธิสัญญาการทำสัญญาต่างๆแล้วก็การระงับข้อพิพาทหรือว่าการที่จะเข้าไปร่วมมือลงนามอะไรประมาณนี้แหละค่ะที่เกี่ยวกับระหว่างประเทศก็จะเรียนไปในทางนี้เนาะวิชานี้มินรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่อ่านหนังสือแล้วจะทำได้อะค่ะมันต้องใช้ความเข้าใจของเราด้วยว่าเราเข้าใจไหมว่าถ้าอาจารย์ให้โจทย์มาแบบนี้เราต้องวิเคราะห์กฎหมายอย่างนี้ออกมาตอบแบบนี้นะมินก็เลยรู้สึกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ยากค่ะส่วนเรื่องการทำงานนะคะก็จริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยไม่มีงานที่ให้ทำอะไรจุกจิกหงุมหงิมนะคะทุกคนก็ส่วนใหญ่จะให้เป็นการถามตอบพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในห้องนะคะคนที่สอนเป็นอาจารย์นิวนะคะอาจารย์เนี่ยจะชอบให้เปิดกล้องพูดคุยกันระหว่างที่เรียนนะคะเพราะว่าอาจารย์เขาจะมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักศึกษาอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือถ้าใครมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนอะไรไงก็คือแลกเปลี่ยนไปได้เลยค่ะอาจารย์เนี่ยใจดีมากเปิดกว้างแล้วก็พร้อมฟังทุกความคิดเห็นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าเรียนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสงสัยตรงนี้หรือที่อาจารย์พูดมันยังไม่ใช่หรืออยากจะเสริมอะไรให้อาจารย์ฟังก็เต็มที่เลยนะคะวิชากฎหมายอันนี้อาจารย์คือแบบเปิดรับฟังเต็มที่มากเลยค่ะทุกคนเนื่องจากไม่มีงานหยุ่มหยิมนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีงานกลุ่มค่ะทุกคนก็คืออาจารย์เนี่ยเขาจะเลือกหัวข้อให้เรามานะคะแล้วให้เราเนี่ยไปทำอ่าอย่างกลุ่มมิ้นเนี่ยได้หัวข้อการจัดตั้งศาลอาเซียนซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่จริงจังแล้วก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะกลุ่มมิ้นก็ต้องไปทำรายงานมาค่ะว่าอะไรที่จะทำให้จัดตั้งศาลอาเซียนได้ต้องทำเป็นรายงานแบบจริงจังมากค่ะทุกคนต้องมีแบบว่าบทนำเกริ่นนำเขียนความเป็นมาเขียนบทสรุปแล้วก็มาสรุปของเราอีกทีมีส่วนเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นรายงานที่จริงจังมากนะคะรายงานว่าจริงจังแล้วตอนที่เรานำมา present มันก็ยิ่งจริงจังอีกค่ะมันจริงจังในความที่เราต้องทำให้มันดูครีเอทีฟค่ะเราไม่สามารถที่เปิดสไลด์เฉยๆแล้วก็แบบมานั่งอ่านอะไรอย่างงี้คืออาจารย์ไม่เอานะคะทุกคนต้องไปคิด content มากลุ่มของมิ้นนะคะก็ตอนนั้นประเด็นประกวดนางงามกำลังมานะคะก็ทำนำเสนอด้วยการที่แบบว่าเรากำลังประกวดนางงามกันอยู่นะคะเราให้นำเสนอเรื่องการจัดตั้งศาลอาเซียนเนี่ยในช่วงที่ตอบคำถามนางงามอะไรอย่างงี้นะคะก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนอะจะไม่สามารถ present ด้วยการอ่านสไลด์เฉยๆได้นะคะเพราะว่าคะแนน present มันก็สำคัญแล้วงานมันก็เป็นงานชิ้นใหญ่นะคะส่วนการสอบของวิชานี้ก็ไม่มีการสอบกลางภาคนะคะเป็นสอบปลายภาคทีเดียวเลยแล้วก็จะไม่ใช่ข้อสอบ take home นะคะทุกคนก็อาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่าออกเรื่องอะไรบ้างนะคะก็ให้เราไปแบบทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นมาแล้วก็มาเห็นโจทย์ในวันนั้นนะคะซึ่งมันก็จะมีข้อสอบหนึ่งที่เป็นข้อสอบรูปแบบใหม่นั่นก็คือ ข้อสอบตุ๊กตาค่ะทุกคน คืออันนี้ไม่อธิบายคร่าวๆแล้วกัน เพราะมันเป็นวิชาบังคับยังไงน้องๆก็ต้องไปเรียนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะอธิบายให้ฟังอีกที ข้อสอบตุ๊กตานะคะ ก็คือการเขียนตอบเป็น step ค่ะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาฟันธงใน step ที่สี่นะคะ ว่าคำตอบนั้นเราจะตอบว่าอะไรนะคะ ทุกคน ซึ่งถ้าเราเขียนมาตั้งเยอะเนี่ย แต่ว่าเราดันฟันธงผิดคะแนนเราก็จะหายเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราฟันธงคำตอบผิดนะคะ ก็เลยเป็นการตอบข้อสอบในรูปแบบใหม่ แล้วมิ้นก็รู้สึกว่ามันแอบยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจารย์นิวก็ใจดีมากเลยค่ะ คืออาจารย์เนี่ยให้ลองตอบข้อสอบแบบตุ๊กตาในการจับกลุ่มทำกันก่อนนะคะ เป็นการเก็บคะแนนอะไรอย่างนี้ เพื่อให้เราชินกับการตอบข้อสอบรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาทำจริงๆในตอนสอบกลางภาคที่เป็นเดี่ยวอีกทีค่ะทุกคน ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าได้เรียนวิชานี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างการทำข้อสอบตุ๊กตา แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดอยู่แล้วค่ะทุกคน มันเข้าใจไม่ยากในการทำข้อสอบตุ๊กตา แต่ว่าการจะตอบโจทย์แล้วฟันธงให้ถูกเป็นเรื่องยากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำความเข้าใจกับวิชากฎหมายนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะมันก็รีวิววิชาบังคับจบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สาม วิชา มีวิชาภาษาอังกฤษวิชาภูมิศาสตร์แล้วก็วิชากฎหมายนะคะ ที่เป็นวิชาบังคับ มาที่วิชาบังคับเลือกกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ก็วิชาบังคับเลือกในปี สอง เทอมหนึ่งนี้นะคะ ก็เปิดให้ลงได้ สอง ตัวค่ะ คือ หนึ่ง วิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งคือภูมิปัญญาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ วิชาบังคับเลือกมันเปิด สอง วิชาก็จริงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกลงได้แค่ หนึ่ง วิชาในเทอมนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากกลับมาเรียนอีกวิชาหนึ่งในเทอมหน้าก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดให้ลงแล้วมันก็ไม่ชนกับวิชาอื่นที่เราจำเป็นต้องเรียนนะคะ ก็ไปจัดสรรเองได้เลย ซึ่งการเขียนวิชาเลือกหรือวิชาบังคับเลือกอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาสอนตอนท้ายคลิปนะคะว่าจะต้องเขียนยังไง ลงทะเบียนอะไรยังไง ถ้าสมมติว่าอยากกลับมาเรียนแล้วจะกลับมาเรียนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะสอนให้ท้ายคลิปนะคะ ทุกคน ก็แต่ตอนนี้ขอมารีวิววิชาก่อนนะคะ ก็มิ้นจะไม่ขอรีวิววิชาภูมิปัญญาที่มิ้นไม่ได้เรียนนะคะ เพราะมิ้นไม่ได้เรียนก็คงจะรีวิวไม่ได้นะคะทุกคนก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ จะขอรีวิวเป็นวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่มิ้นลงเรียนไปหรือว่าวิชา ไอ อาร์ นะคะทุกคน ก็วิชานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจริงๆค่ะทุกคนตรงชื่อตามวิชาเลย เช่นอ่าประวัติศาสตร์ของพม่ากับไทยว่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศเราเป็นมายังไงนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไทยกับลาว พม่ากับลาวคือเรียนเกี่ยวกับซีเนี่ยนะคะ แล้วก็จะเรียนวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดว่าเกิดวิกฤตอะไรกับประเทศนั้นขึ้นมาเนี่ย ประเทศนั้นจะเลือกพึ่งพิงประเทศมหาอำนาจที่เป็นใครเป็นอเมริกาจีน อินเดียหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเขาเนี่ยจะดำเนินนโยบายทางการต่างประเทศในรูปแบบไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นการเรียนของวิชานี้ค่ะอ่าวิชานี้ก็จะไม่มีงานนะคะมินจำได้ว่ามันมีงานแค่งานเดียวที่อยู่ท้ายเทอมนั่นก็คืองานเอาบทความข่าวภาษาอังกฤษนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมาแปลแล้วก็ส่งให้อาจารย์นะคะ ที่ก็คือสอบปลายภาคเลยนะคะทุกคนก็ไม่มีงานอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าอาจารย์เช็คชื่อนะคะ ก็ให้เข้าไปเรียนกันด้วยค่ะ สำหรับมิ้นความยากง่ายของวิชานี้มิ้นรู้สึกว่าถ้าเทียบกับวิชากฎหมายที่เป็นวิชาบังคับอะวิชานี้มันง่ายกว่านะคะทุกคนคือมันไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากค่ะมันเน้นให้เราอ่านแล้วก็เออซึมซับเข้าไปมันไม่ต้องทำความเข้าใจก็สามารถทำข้อสอบได้นะคะทุกคนวิชานี้ก็ไม่มีสอบกลางภาคนะคะสอบทีเดียวคือปลายภาคเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไม่มีงานกลุ่มใหญ่อะไรด้วยนะคะข้อสอบก็ไม่ได้ยากนะคะถ้าเกิดว่าเราอ่านชีทที่อาจารย์แจกให้นะคะแล้วก็เข้าไปฟังอาจารย์บรรยายเนี่ยมันจะเขียนตอบข้อสอบได้สบายๆเลยค่ะเพราะว่าข้อสอบก็เป็น take home อยู่แล้วนะคะทุกคนส่วนอาจารย์ที่สอนก็คืออาจารย์ดุริยภาคนะคะอาจารย์ใจดีมากค่ะใจดีมากแบบถ้าทุกคนเห็นตั้งแต่หน้าตาอาจารย์ยันการสอนของอาจารย์ก็จะรู้ว่าอาจารย์เป็นคนที่ใจดีมากค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ถามอาจารย์ได้นะคะถ้าสงสัยในเรื่องเรียนนะคะส่วนข้อเสียของวิชานี้อย่างเดียวก็คืออาจารย์ไม่ได้อัดคลิปสอนเก็บไว้ให้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็กรุณาไปเข้าเรียนกันด้วยนะคะจะได้ทำข้อสอบกันได้ค่ะโอเคค่ะวิชาบังคับเลือกก็ผ่านไปแล้วนะคะทุกคนมารีวิววิชาเลือกที่มินเลือกลงเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามินเนี่ยลงเรียนวิชาอะไรไปก็วิชาเลือกในเทอมนี้นะคะก็เปิดทั้งหมดสองวิชาค่ะวิชาแรกคือ เอส อี สองสองเจ็ด เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะชุมทางวัฒนธรรมและพาณิชยกรรมค่ะอีกวิชาหนึ่งนะคะก็คือวิชา เอส อี สองสามหก วรรณกรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะมินเนี่ยไม่ได้เลือกเรียนวรรณกรรมนะคะมินเลือกเรียนวิชาชุมทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเพราะฉะนั้นมินก็จะรีวิววิชาวรรณกรรมไม่ได้นะคะทุกคนก็ต้องขออภัยอีกทีนะคะมินก็จะขอเริ่มรีวิววิชา เอส อี สองสองเจ็ด ที่มินเรียนเลยนะคะหรือว่ามันเรียกย่อว่าวิชาชุมทางนะคะวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองท่าการค้าในอดีตนะคะเราก็จะเรียนว่าเมืองเมืองนี้มันพัฒนาจากการเป็นเมืองค้ามาได้ยังไงทั้งในอดีตแล้วในปัจจุบันมันกลายเป็นเมืองอะไรในอดีตเนี่ยมันเคยรุ่งเรืองแค่ไหนติดต่อค้าขายกับชาติอะไรบ้างแล้วแบบมันรุ่งเรืองในทางด้านค้าขายอะไรเป็นหลักชอบมีชาติไหนเข้ามาติดต่อค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนื้อหาก็จะเรียนไปในทางประวัติศาสตร์ซะส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะบรรยายให้ฟังเก็บทุกเม็ดเลยค่ะมีชีตมาให้ทุกคาบนะคะคาบละหลายๆหน้าด้วยก็ไปนั่งอ่านได้มีทั้งคลิปให้ดูมีทั้งบทความจากหนังสือให้มาอ่านเพิ่มเติมนะคะคือมันเยอะมากเลยค่ะทุกคนก็เนื้อหาที่เรียนก็จะประมาณนี้นะคะส่วนงานกลุ่มนะคะก็คือวิชานี้เนี่ยจะมีงานให้ทำในทุกสัปดาห์เหมือนกันค่ะทุกคนเราจะต้องจับกลุ่มตั้งแต่คาบแรกนะคะแล้วจะอยู่กับกลุ่มนี้เนี่ยไปต่อยันจบเทอมเลยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะส่งชีตให้เราอ่านถึงหัวข้อที่อาจารย์จะสอนก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะแล้วอาจารย์ก็จะมีคำถามให้ค่ะจะส่งเข้ามาในเมลแล้วให้เรากับกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยไปอ่านมาแล้วก็มาเขียนตอบคำถามของอาจารย์ที่อาจารย์ถามนะคะจริงๆคำถามที่ตอบไปเนี่ยมันไม่มีถูกผิดนะคะอาจารย์แค่อยากให้เราเนี่ยมานำเสนอเป็นรายกลุ่มว่าเราคิดเห็นอะไรยังไงจากหัวข้อที่เราเพิ่งอ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากคำถามที่อาจารย์ตั้งให้ก็ให้เรานำเสนอนะคะอ่าวิธีการส่งก็คือเราก็ไปเขียนรายงานนะคะจะมีกี่ข้อก็ตามที่อาจารย์กำหนดให้ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่งถึงสอง ข้อนี่แหละค่ะให้มันพอดีหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วก็ส่งเมลคืนอาจารย์ไปค่ะพอถึงคาบที่เรียนนะคะอาจารย์สอนหัวข้อนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะ ให้มา present เป็นกลุ่มค่ะ แต่เราไม่ต้องทำสไลด์นะคะ อาจารย์จะเอางานที่เราส่งนั่นแหละค่ะหนึ่งหน้านั้นนะเปิดให้เราแล้วก็ให้เราเนี่ย present พูดให้อาจารย์ฟังว่าเออมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องทำสไลด์นะคะทุกคน แล้วเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยอาจารย์จะให้เพื่อนๆมาให้คะแนนเรานะคะ อาจารย์จะแบ่งเป็นกลุ่ม R นะคะ อาร์ หนึ่งถึงแปด เราอยู่ R ไหนก็อยู่ R นั้นนะคะ อย่างของมินมินอยู่ อาร์ แปด มันก็จะอยู่ อาร์ แปด ตลอดไปทั้งเทอมเลยนะคะ พอ present เสร็จเนี่ยอาจารย์ก็จะให้เพื่อนแต่ละกลุ่มสรุปว่า เอ้ย R นี้ present ดี R นี้ present ดีรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นกลุ่มที่หนึ่งที่ present ดีเท่ากับ อาร์ หนึ่ง กลุ่มที่สองที่ present เท่ากับ อาร์ สี่ กลุ่มที่สามที่ present เท่ากับ อาร์ ห้า อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนสามอันดับแรกเนี่ยจะได้คะแนนการ present เยอะนะคะ แล้วกลุ่ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็จะได้คะแนนรองลงมา ถ้าเกิดว่าเราเป็น สาม อันดับแรกอยู่หลายสัปดาห์นะคะ คะแนนเราก็จะดีค่ะทุกคน เพราะว่าคะแนนตรงนี้มันก็เป็นคะแนนเก็บนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจ present ให้โดดเด่นให้เพื่อนจำได้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้โหวตให้เราเป็นกลุ่มที่ present ดีเป็นกลุ่มแรกนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีผลเหมือนกันนะคะ ส่วนงานกลุ่มใหญ่ก็คืออาจารย์เนี่ยเขาจะให้หนังสือภาษาอังกฤษมาให้เราช่วยกันแปลค่ะ แปลส่งทำเป็นรายงานเหมือนกับว่าแปลหนังสือเลยอะค่ะทุกคน แปลเสร็จแล้วก็ส่งให้อาจารย์ เสร็จแล้วก็ไปทำสไลด์มา present ให้อาจารย์ต่อค่ะทุกคน ก็งานใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะที่มินจำได้ วิชานี้เนี่ยสำหรับมินมินรู้สึกว่ามันไม่ใช่วิชาที่ยากนะคะ แล้วก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะเรียนสบายที่สุดในทุกวิชาเลยแหละ เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยมาจุกจิกจู้จี้หรือว่าอะไรเลยนะคะ แม้แต่เราทำงานไปแล้วมันก็จะไม่มีถูกผิดอะมันเลยรู้สึกว่าโอเค ถึงงานมันจะดูเยอะดูจะมีงานทุกสัปดาห์แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาจู้จี้เรานะคะทำเสร็จแล้วก็คือโอเคมันจบไป ส่วนอาจารย์ที่สอนนะคะคืออาจารย์เกศพันธ์อาจารย์เป็นคนที่ไม่จุกจิกจู้จี้หรือว่าแบบไม่อะไรถ้าคุณมีคำถามคุณก็ถามแล้วเดี๋ยวผมก็จะตอบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ไม่เคยมาแบบจุกจิกจู้จี้หรือว่ามาคอมเมนต์อะไรในงานที่ทำให้รู้สึกหมดกำลังใจแล้วก็ไม่อยากทำงานนะคะทุกคนงานอะเราได้หัวข้อเหมือนกันใช่ไหมคะการตอบคำถามอะก็อ่าน worksheet เดียวกันแล้วก็อาจจะตอบเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์อะไม่เคยพูดขึ้นมาว่าเออตอบเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะทั้งที่บางครั้งรู้สึกว่าอ้าวซวยแหละเราเป็นกลุ่มแปดกลุ่มนั้นก็ present อันนี้ไปแล้วเรา present ซ้ำกับกลุ่มนั้นแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้มองถึงตรงนี้นะคะแล้วก็จะมองว่าเออมันก็มีจุดที่ไม่เหมือนก็คือจุดนี้เหมือนพยายามหาจุดดีของการ present ของเราตลอดนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคสบายใจนะคะการสอบของวิชานี้นะคะถึงจะไม่มีสอบกลางภาคแต่ว่าปลายภาครวดเดียวมันหนักมากเลยค่ะทุกคนคือเขียนตอบข้อสอบแปดถึงสิบหน้าฟังไม่ผิดค่ะแปดถึงสิบหน้าคือมันก็เยอะมากใช่ไหมคะคืออาจารย์มีโจทย์ให้เรานั่นแหละแต่ว่าเราเหมือนจะต้องเขียนเกริ่นมาตั้งแต่แบบแรกเริ่มที่เราเรียนเลยว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างก็มาค่อยมาเขียนตอบคำถามของอาจารย์นะคะมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยเป็นแปดถึงสิบหน้านะคะถ้าเกิดว่าใครลงวิชานี้เนี่ยก็เตรียมใจในการทำข้อสอบปลายภาคไว้สักนิดนึงนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิชานี้นะคะ โอเคค่ะ จบไปทั้งวิชาบังคับ วิชาบังคับเลือกวิชาเลือกแล้ว มันก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่มินจะต้องมารีวิวแล้วใช่ไหมคะทุกคนนั่นก็คือส่วนของวิชาภาษานั่นเองค่ะ ในเทอมนี้ที่เปิดให้ลงนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด ห้า ภาษานะคะ ที่เปิดให้ลงก็จะมีภาษาเวียดนาม เมียนมา มาเลอินโดนีเซีย แล้วก็โปรตุเกสนะคะ โดยตัวมิ้นเนี่ยเลือกลงเรียนภาษาโปรตุเกสไปนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นวิชาที่มิ้นจะมารีวิวก็แน่นอนว่าต้องเป็นโปรตุเกสอยู่แล้วค่ะ ทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วไปฟังการเรียนวิชาโปรตุเกสของมิ้นกันดีกว่าค่ะ ปกติแล้วเนี่ยการลงวิชาภาษามันจะลงได้ภาษาละไม่เกิน สามสิบ คนนะคะ ซึ่งจริงๆโปรตุเกสก็เป็นภาษาฮอตฮิตที่คนก็มักจะแย่งกันลงนะคะมันก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาแย่งลงเหมือนกันกว่าจะได้โปรตุเกสนะคะทุกคน วิชาโปรตุเกสนะคะ จะสอนโดยชาวต่างชาติที่เป็นโปรตุเกสเลยนะคะ การสื่อสารในการสอนจะใช้ภาษาอังกฤษในการสอนนะคะ เพราะว่ามาเรียพูดภาษาไทยได้น้อยมากนะคะแบบน้อยแบบน้อยมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะต้องสื่อสารกับมาเรีย ถ้าไม่ใช่ภาษาโปรตุเกสก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ การเรียนโปรตุเกสมันก็จะเริ่มจากการท่อง A ถึง Z นะคะทุกคน เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มเรียนประโยคทักทายอะไรง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สอนเราพูดนะคะ ทุกคนก็คาบโปรตุเกสเนี่ยก็จะต้องเปิดกล้องเรียนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามาเรียจะได้จำหน้าเราได้ทุกคนนะคะ ในทุกคาบเนี่ยจะมีกิจกรรมให้ทำค่ะ จะเล่น Kahoot บ้าง หรือว่ามาเรียก็จะเอาเกมอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีแยกห้อง breakout room ไปทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนนะคะ มาเรียก็จะมีอะไรสร้างสรรค์คือตลอด สาม ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรทำแน่นอนค่ะ ไม่มีช่วงเบื่อแน่นอนค่ะ ทุกคนเรียนโปรตุเกสนะคะ ก็สนุกสนานเฮฮากันไปค่ะ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีเก็บ quiz บ้างนะคะ ในบางครั้งที่เรียนนะคะ บางครั้งมาเรียก็จะบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเก็บ quiz นะ หรือว่าบางทีที่ quiz มันเป็น quiz ง่ายๆ ดูน่าจะทำได้มาเรียก็จะเก็บคะแนน quiz ไปเลยนะคะ ตลอดทั้งเทอมที่มินเรียนจบโปรตุเกสมาเนี่ยก็จะรวมเรียน grammar เบื้องต้นไปด้วยนะคะ เราจะต้องสามารถจำประโยคได้ท่องตัวเลขได้จำวันได้หรือว่าพูดสามารถเขียนแต่งประโยคโปรตุเกสได้ค่ะ ก็จะคือเรียนประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยคเบื้องต้น grammar เบื้องต้นอะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะในการเรียนโปรตุเกสเทอมแรกนะคะ มาเรียจะไม่ค่อยให้ทำงานกลุ่มค่ะ คือตั้งแต่เรียนมามินยังไม่ทำงานกลุ่มเลย จะมีงานเดี่ยวกับงานคู่ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่ากลุ่มอ่ะมันก็คือการที่มาเรียจัด breakout room ให้เราเข้าไปกับเพื่อน สี่ห้า คนอะไรเงี้ย แล้วก็ทำในระหว่างคาบอยู่แล้วนะคะ งานเดี่ยวชิ้นแรกที่มินจำได้ก็คือมาเรียจะให้อัดคลิปพูดค่ะ speaking test มาเรียก็จะให้อัดคลิปพูดภาษาโปรตุเกสก็ต้องไปเขียนสคริปต์มา ซึ่งมาเรียจะบอกว่าในคลิปนั้นเนี่ยเราต้องพูดอะไรบ้างอยู่แล้วนะคะ เขาจะเขียนมาให้ว่าต้องพูดอะไรบ้าง เรามีหน้าที่ที่ต้องไปแต่งประโยคจัดเรียงประโยคให้มันเป็นของเรา แล้วก็พูดแล้วก็ส่งคลิปให้มาเรียนะคะ เหมือนกันค่ะอ่า final project นะคะ มาเรียก็จะให้จับคู่สนทนา มาเรียก็จะบอกว่าเออเนี่ยจะต้องเขียนอะไรบ้าง เราต้องพูดอะไรกับเพื่อนบ้าง ควรจะมีคำนี้คำนี้คำนี้พูดอยู่ในคลิปของเรานะคะ แต่ว่าเราต้องไปคิดสถานการณ์มาเองค่ะ ว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไร ในการมาทำโปรเจกต์อันนี้นะคะ ส่วนข้อสอบนะคะ จะเป็นข้อสอบ choice ค่ะ มิ้นจำไม่ได้ว่ากลางภาคสอบไหมแต่คิดว่าสอบนะทุกคน ก็คือมันเป็นสอบข้อ choice นะคะ จะมีข้อเขียนด้วย เออ มันจะมีข้อเขียนด้วยนะคะ เป็นให้เขียนประโยคสั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งสอบ grammar สอบคำศัพท์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ส่วน speaking ก็ที่เราอัดคลิปก็คือเป็นส่วนของ speaking ไปแล้วค่ะทุกคน ก็วิชาโปรตุเกสก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับมิ้นก็คือเรียนมาถึงทุกวันนี้มิ้นอาจจะยังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะคะทุกคน เพราะว่าภาษามันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาอยู่กับมัน แล้วก็จะต้องฝึกฝนเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าที่มินเรียนอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรียนจบให้มันจบคาบนี้ไปแล้วมินก็แยกย้ายเพื่อจะไปเรียนวิชาอื่นต่อนะคะ ทุกคนมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ซึมซับเข้าไปแบบไม่ได้ลึกเท่าไหร่ ถ้าอยากเรียนโปรตุเกสแต่ว่ากังวลเรื่องภาษาอังกฤษว่าโอ๊ยหนูกลัวสื่อสารกับอะไรไม่ได้แค่ต้องกล้าที่จะพูดมาค่ะเพราะว่ามินรู้สึกว่าคำศัพท์ที่มาใช้มันไม่ได้ยากหรือว่าพูดไวมากแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยอธิบายอะไรไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะมาเรียก็พูดเหมือนเราก็ฟังได้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ากังวลในภาษาแต่อยากเรียนโปรตุเกสก็แนะนำให้ลงค่ะ ลงมาเลยเดี๋ยวมันก็จะไปได้เองนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด หก วิชาที่มิ้นลงเรียนในปี สอง เทอมหนึ่งนี้นะคะ มันก็ผ่านมาแล้วแหละถามว่ามันยากขึ้นไหมในการเรียนปี สอง มันก็รู้สึกว่ามันยากขึ้นนะคะ แบบ up level เลยอะมินรู้สึกว่ามัน up level มากจริงๆ มันแตกต่างจากวิชา ที ยู ที่เราเรียนกันตอนปีหนึ่งมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้มินเรียนอยู่เทอมสองแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเทอมสองจบไปอะไรเงี้ยมินก็จะมารีวิวให้ทุกคนนะคะ ส่วนการเรียนในเทอมนี้มินก็เรียนออนไลน์แบบว่าร้อยล้านพันเปอร์เซ็นต์คือถามว่ารู้สึกยังไงกับการเรียนก็คือมินรู้สึกว่ามินเบื่อมากมินอะไม่ได้ตั้งใจเรียนเทอมนี้แบบแทบไม่ตั้งใจเรียนเลยนะคะทุกคนโอเคมินอาจจะมีไฟในตอนแบบ สองสาม สัปดาห์แรกหลังจากนั้นมินรู้สึกว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังเรียนอะไรอยู่รู้สึกแบบว่าน่าเบื่อจังออกจากบ้านไปไหนก็ไม่ได้แล้วมันเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากค่ะทุกคนที่แบบว่าโรงพยาบาลสนามเปิดกันเต็มไปหมดเลยอะนั่นแหละค่ะทุกคนมันเลยยิ่งรู้สึกว่าเออมันบั่นทอนจิตใจตังออนไลน์ก็ต้องเรียนไปไหนก็ไปไม่ได้นะคะทุกคนจะมีช่วงท้ายเทอมที่โควิดเริ่มซาแล้วมินก็ได้ไปทำงานกับท่าพระจันทร์มิวสิกนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมันยังพอมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างไม่ได้อุดอู้อยู่ในบ้านหรือว่าแต่เรียนอะไรอย่างเดียวนะคะตรงนั้นก็พอช่วยให้มีกำลังใจในตอนท้ายเทอมบ้างนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนที่มินบอกว่ามินจะมาสอนทุกคนดูว่าจะลงวิชาเลือกกับวิชาบังคับเลือกยังไงก็ มาดูค่ะทุกคน ก็คือจะมีตารางกระจายโครงสร้างนี้นะคะทุกคน คือทุกคนก็สามารถไปพิมพ์ใน Google แล้วก็หาตารางนี้นะคะ พิมพ์ไปว่าตารางกระจายโครงสร้าง SEAS ที ยู นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยค่ะทุกคน ก็ไปโหลดนี้เก็บไว้นะคะ มันก็จะมาบอกวิชาศึกษาทั่วไปนะคะ คือวิชา ที ยู วิชาบังคับอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคน เราต้องโดนบังคับเรียนจนหมดอยู่แล้วนะคะ ส่วนวิชาเฉพาะคือวิชาในสาขาอันนี้ก็ต้องโดนบังคับเรียนจนหมดแล้วนะคะ ทุกคน แต่ที่มินจะให้ทุกคนดูก็คือนี่ค่ะ วิชาบังคับเลือกนะคะ ทุกคน วิชาบังคับเลือกมันจะถูกลงเรียนมาอยู่ สิบสอง หน่วยกิตนะคะ ทุกคน ก็คือเราเนี่ยจะลงเลือกไงก็ได้ จะลงวิชาบังคับเลือกอะไรก็ได้เลยค่ะ หรือเทอมนั้นจะไม่ลงก็ได้แล้วไปลงเทอมอื่นก็ได้นะคะทุกคน โดยของมิ้นเนี่ยมิ้นจะไปดูจากตารางสอนของปีอื่นค่ะทุกคนว่ามีวิชาที่มิ้นสนใจอยากจะเรียนไหม ถ้ามินไม่อยากเรียนเนี่ยมินก็จะไม่ลงในเทอมนี้นะคะ ซึ่งปี สอง เทอมสองเนี่ยมินก็ไม่ลงวิชาบังคับเลือกอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามินไม่อยากเรียนนะคะทุกคน วิชาบังคับเลือกถ้าเราแบ่งเป็นปีในตารางอ่ะมันก็จะเป็นอันนี้คือปีสองนี้ก็คือปีสามใช่ไหมมันก็จะเหลือสองเทอมก็จะเหลือสองเทอมใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะจัดสรรได้เลยว่าไอ้สองเทอมนั้นอ่ะเราอยากจะเอาวิชาอะไรมาเรียนนะคะ ซึ่งมินก็ได้เขียนของมินไปแล้วที่มินแนะนำว่าให้ไปดูตารางสอนแล้วมาเขียนอันนั้นก็เป็นวิธีที่ใช้ได้นะคะทุกคนคือความจริงแล้วคือมันเรียนยังไงก็ได้ลงเรียนยังไงก็ได้ ให้มันไม่ชนเวลา หรือว่าเราจะลงเรียนเทอมไหนก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเปิดสอนแค่เรียนให้มันครบ สิบสอง หน่วยกิตค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าเทอมนี้ไม่อยากเรียนวิชาเลือกตัวนี้เลย รู้สึกว่าไม่พร้อมเดี๋ยวเทอมหน้าค่อยกลับเรียนละกันอะไรเงี้ยก็มาเรียนได้ค่ะ ถ้ามันเปิดสอนอาจจะต้องเรียนกับรุ่นน้องหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าก็จะได้เรียนนะคะทุกคนอ่ะส่วนวิชาเลือกภาษาอันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเลือกภาษาอะไรก็ลงภาษาอันนั้นไปนะคะ แล้วก็มาที่วิชาเลือกกันค่ะทุกคน วิชาเลือกนะคะ คือมันจะบังคับลงรหัสนะคะ ก็คือจะบังคับรหัสสามเนี่ยสองวิชาแล้วก็รหัสสี่ สองวิชานะคะทุกคนก็รหัสก็คือตัวแรกตัวแรกค่ะ เอส อี สาม เอส อี สอง เอส อี สี่ อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนและอีกสองตัวหลังจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะบังคับให้ลงรหัสสามมาสองตัวรหัสสี่ สองตัวแล้วอีกสองตัวเนี่ยเป็นรหัสอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นรหัสสามอีกสักตัวรหัสสี่สักตัวหรือว่าจะเรียนเป็นรหัสสองไปเลยก็ได้นะคะทุกคนก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องลงให้ครบสิบแปดหน่วยกิตค่ะทุกคนก็คือทำเหมือนกับวิชาบังคับเลือกเลยนะคะไปดูตารางสอนแต่ว่าวิชาเลือกเนี่ยมิ้นมองว่ามันควรจะลงไปเทอมต่อเทอมค่ะทุกคนเพราะว่าถ้ามาแบ่งดูอ่ะมันก็จะแบ่งได้ครบเลยอ่ะปีสองปีสามปีสี่จะได้ไม่ต้องไปเรียนย้อนเก็บทีหลังหรือว่าไปเรียนกับรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมิ้นคิดว่าเออก็เลือกลงเรียนไปเถอะเทอมสักหนึ่งวิชาอะไรอย่างงี้นะคะแต่สมมติว่าถ้ามันลงทะเบียนไม่ทันจริงๆว่าแต่ว่าอยากเรียนวิชานี้แต่มันดันเต็มก่อนก็รอกลับมาเรียนก็ได้ค่ะทุกคนแต่ต้องดูนะว่าเวลามันชนกันไหมถ้ามันไม่ชนกันอะและอาจารย์เขาเปิดสอนอยู่แล้วก็มาเรียนได้มาเรียนกับรุ่นน้องนะคะอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ไปนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับการลงวิชาบังคับเลือกแล้วก็วิชาเลือกที่มิ้นบอกนะคะทุกคนก็ไปโหลดตารางกระจายโครงสร้างมาแล้วก็มาดูวิชาครบหน่วยกิตนะคะคือจริงๆมิ้นก็เพิ่งได้ตารางนี้มาไม่นานเพราะว่ามิ้นก็ไปคุยกับพี่เลมอนนะคะที่เป็นพี่ในวงวินเทอร์ของมิ้นที่เรียน SEA เหมือนกันก็ไปถามพี่เขาว่าเออปรึกษาเรื่องจะลงวิชาหน่อยเพราะว่ามิ้นน่ะอยากถอนวิชาออกนะคะแต่มิ้นก็ไม่รู้อะไรยังไงพี่เขาก็เลยแนะนำไอ้ตารางกระจายโครงสร้างอันนี้มานะคะทุกคนแล้วก็มาเขียนดูว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราอยากจะถอนตัวนี้แล้วลงเรียนตัวนี้อะไรอย่างงี้นะคะมิ้นก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีถ้าเกิดว่าน้องๆได้รู้ก่อนมิ้นอะไรเงี้ยเผื่อว่าจะได้ไม่ต้องลงวิชาตอนนั้นไปเก็บตอนอื่นเพราะว่าก็ยังมีวิชาอื่นที่ยังอยากเรียนอีกอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าถ้าดูในตารางการจัดโครงสร้างอ่ะมันจะมีวิชาที่สามารถเรียนเกินได้นะคะคือเราเรียนเกินได้นะคะทุกคนแต่ว่าห้ามเรียนขาดค่ะสำหรับคลิปการรีวิวปีสองเทอมหนึ่งของมิ้นก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สนใจเรียนเอก SEA หรือว่าน้องๆที่ปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองแล้วดูคลิปมินนะคะมินหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะในการตัดสินใจเรียนหรือว่า ตัดสินใจลงเรียนวิชาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องมิ้นด้วยนะคะ มิ้นจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์นี้ต่อไป หรือว่าจะมีคอนเทนต์อื่นต่อไปนะคะ ทุกคนจริงๆกำลังใจมาจาก sub ทุกคนแล้วก็มาจากความไม่ขี้เกียจของมิ้นด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเห็นว่ามิ้นไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือมิ้นห่างหายไปก็อยากให้รู้ว่ามิ้นยังไม่ได้ทิ้งช่องหรือว่าจะขายช่องทิ้งปล่อยร้างอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมิ้นจะกลับมาทำนะคะ ถ้าเกิดว่ามิ้นไม่ขี้เกียจนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามมิ้นมาจนถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ